ขายดีที่สุดในไทยตอนนี้ เติมเร็วเติมไวภายในหนึ่งนาที นี่แหละคือของที่ควรจะมีติดรถทุกคันเลย Aston hybrid pro ปั๊มลมที่ตอบโจทย์ของคุณได้ เจ๋งอะเครื่องปั๊มลมมันเนี่ยทั้งเล็กทั้งแรง แล้วก็เติมลมเร็ว ใช้ได้ทั้งไร้สายและต่อสายแบบไฮบริดมีแค่ Aston เท่านั้นที่ทำออกมา ขอบอกเลยว่าตัวเนี้ยมีไว้ในรถตัวเดียวจบเลย นี่ครับ Aston hybrid pro เครื่องปั๊มลมไฟฟ้าต้องมีติดรถไว้ คือมันไม่ใช่ปั๊มลมธรรมดานะครับ แต่นี่คือปั๊มลมแบบไฮบริดที่ขายดีที่สุดในไทยตอนนี้ เติมเร็วเติมไวภายในหนึ่งนาที ข้อดีของรุ่นนี้คือสามารถใช้งานสูบลมจากแบตเตอรี่ในตัวเครื่อง หรือจากการเสียบสายไฟช่องจุดบุหรี่ในรถก็ได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตจะหมดหรือเสื่อม แบตทนมากชาร์จครั้งเดียวเติมลมได้ถึง สิบสอง ล้อ เติมลมเร็วมาก คือเร็วกว่ารุ่นอื่นที่เคยใช้มาเลยครับ สามารถเติมลมยางรถยนต์เต็มได้ในไม่ถึง หนึ่ง นาที ความดันสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ จะรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน หรือแม้แต่ลูกบอล กดเลือกได้เลย เพราะมันมีถึง ห้า โหมดที่ใช้งาน ขึ้นบนจอนี้ให้เลยครับผม ที่สำคัญรุ่นนี้ไม่ต้องเสียบปลั๊กก็ใช้งานได้ เพราะมีแบตในตัวถึง สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ที่ชอบคือมีจอแสดงผลบอกชัดเจนละเอียดเลยนะครับว่าจะเลือกเติมลมอะไร ตอนนี้ลมเท่าไหร่ เราตั้งไว้เท่าไหร่ ไม่ต้องเดาเลยครับ ใช้ง่ายจริงๆ แต่ถ้าเกิดกรณีฉุกเฉิน ลืมชาร์จแบตมา ใช้โหมดไฮบริดเสียบไฟกับที่จุดบุหรี่ได้เลย แล้วเขาเป็นที่ชาร์จแบบ Type C ชาร์จแป๊บเดียวแบตเต็มแล้ว แถมอุปกรณ์พวกหัวแปลง หัวต่อสำหรับใช้เติมลมจะรถยนต์ จะมอเตอร์ไซค์ จะจักรยาน จะเป็นลูกบอล ก็มีให้เลือกหมดเลย ใช้งานได้หลากหลาย แถมนี่ด้วย ถุงผ้าสำหรับจัดเก็บแบตให้ใช้พกพาได้ง่าย สวยดูดี วัสดุดีสุดๆ ขนาดพกพาง่าย น้ำหนักเบา เหมาะกับไว้บนรถ มีนี่ด้วยครับ ไฟฉาย สาม โหมด เผื่อเรามีเหตุฉุกเฉินข้างทาง ทั้งไฟสว่าง ไฟกระพริบ ไฟ เอส โอ เอส ครบหมด และนี่เลยเจ๋งสุดๆ Aston เขามั่นใจเลยรับประกันให้ถึง สิบสาม เดือน และมีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน พี่พูดจริง ๆ เลยนะ นี่แหละคือของที่ควรจะมีติดรถทุกคันเลย Aston hybrid pro เติมเร็ว พลังแรง ปั๊มลมที่ตอบโจทย์ของคุณได้